สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพบกับเมนูข้าวผัดแหนมแล้วก็ไข่ทอดแหนมนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหอมแขกซอย กระเทียมสับ พริกสับหยาบๆ ผักชี แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็แหนมของเราทำการบิให้ละเอียดนะคะ ข้าวเย็นนำมาซุยนะ แล้วก็ไข่ไก่ เดี๋ยวเมนูแรกเราจะทำไข่ทอดแหนมกันก่อนเลย ตีไข่ให้ขึ้นฟูก่อนนะขั้นตอนแรก ก็ไม่มีส่วนประกอบอะไรนะ ก็ใส่แค่แหนมของเราลงไปกับไข่ธรรมดา ไข่ขึ้นฟูดีแล้วก็ใส่แหนมที่เรายีเอาไว้นะ ใส่แหนมของเราลงไป ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนนะ เกลี่ยนะ เริ่มเหลืองแล้วจ้า นี่นะคะเราก็ใช้ตะหลิวแบ่งเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะ พอดีเละนิดหน่อยนะคะ ก็ได้แล้วล่ะค่ะ ไข่ทอดแหนมของเรา เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปนะ ข้าวผัดแหนม ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป ใส่หอมซอย กระเทียมซอย แล้วก็พริกซอยลงไปเจียวให้เหลือง เริ่มเหลืองดีแล้วก็ใส่แหนมที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อย อย่าปรุงรสอะไรเยอะนะ มันจะเค็มต้องชิมรสชาติดูก่อนนะคะว่า ชอบรสไหน ใส่รสดีนิดหน่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้แนะนำให้ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆคลุกนานๆนะให้มันมีกลิ่นกระทะติด ข้าวผัดถือว่าใช้ความร้อนจากกระทะผัดไปเรื่อยๆ มันจะมีกลิ่นของกระทะทำให้อร่อยด้วย ถ้าผัดแล้วเราเอาขึ้นไวไปมันก็จะเหมือนข้าวมันจะไม่ได้กลิ่นของกระทะแล้วก็ไม่ได้รับความร้อน ได้แล้ว ผัดมาสักระยะแล้วก็ใส่ผักชีต้นหอมที่เตรียมไว้นะคะ เมนูนี้ใครเบื่อข้าวผัดธรรมดาลองทำทานดูนะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟใส่ชามกันค่ะ นี่นะคะ เมนูของเราวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ตัดใส่ชามเสิร์ฟกับมะนาวนะคะ แล้วก็ทานกับผักสดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไข่ทอดแหนมของเรา ก็ไม่เป็นไรค่ะ อาจจะออกมาไม่สวยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราไปแก้ตัวใหม่นะคะ แหนมเห็นไหมเราทำครั้งเดียวเราก็สามารถทำเป็นเมนูอื่นได้หลายเมนูเลยนะคะ ลองทำตามดูนะคะ ส่วนใครอยากจะทำแหนมก็ลองไปดูคลิปเก่านะคะ คลิปก่อนก็ได้ลงเอาไว้ให้แล้ว วิธีทำแหนมนะ ครัว Phonsawan ก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน